วิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันจันทร์ที่ 29 กันยายนนะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นที่ Time Frame Week เป็น Time Frame แรก ซึ่ง Time Frame นี้นะครับจะเป็น Time Frame ที่เราจะใช้ดูว่าแท่งเทียนสัปดาห์ก่อนปิดจบเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ซึ่งลักษณะของแท่งเทียนสัปดาห์ที่แล้วเป็นการปิดบนนะครับ แล้วก็ทิ้งไส้เอาไว้เล็กน้อย หมายความว่าขึ้นไปทำราคาสูงสุดที่ 3683 ลงมาปิดที่ 3759 นะครับ ราคาสูงสุด 3791 ราคาต่ำสุด 3683 นะครับ ซึ่งถ้าเราดู Time Frame Week จะเป็นการปิดบน แล้วก็เป็นแท่งเขียวติดต่อกันนะครับ ประมาณ 6 สัปดาห์เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งหมายความว่าก็ยังคงทำ all time high นะครับ ยังคงมีแรงซื้ออย่างต่อเนื่อง ไม่มีหยุดไม่มีหย่อนเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาทองจะขึ้นไปทดสอบแนวประมาณ 3,800 แล้วก็ 3,900 มากๆเลยนะครับ มีโอกาสจะขึ้นไปถึง 4,000 ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเราต้องมารอดูว่าปัจจัยไหนที่จะสนับสนุนให้ราคาทองมีโอกาสขึ้นไปถึงในจุดนั้นได้บ้างนะครับ ทีนี้เราไปดูข่าวนิดนึงครับสัปดาห์นี้ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทางเทคนิค ข่าวสัปดาห์นี้บอกไว้ก่อนว่าเราจะมาโฟกัสในเรื่องของการจ้างงานนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ของ Non-Farm Payroll นะครับ ตลาดจะไปโฟกัสที่ตลาดแรงงานนะครับ มากกว่าตลาดเรื่องของการลดดอกเบี้ย เพราะว่าเพิ่งปรับลดดอกเบี้ยไปแล้วนะครับ ที่เหลือเขาก็จะโฟกัสเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็แรงงานว่าตัวเลขจะดีขึ้นไหมนะครับ ถ้าตัวเลขดีขึ้นเนี่ย ปีนี้อาจจะไม่ลดดอกเบี้ยนะครับ อาจจะไปลดปีหน้าแบบนี้ ทีนี้วันอังคารนะครับ เริ่มต้นที่วันอังคาร วันจันทร์จะไม่มีข่าว วันอังคารเวลา 3 ทุ่ม จะมีตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่หรือ Job Opening นะครับ ครั้งก่อน 7.18M นะครับ ครั้งนี้ 7.15 นะครับ ก็แสดงว่าตัวเลขว่างงานเปิดใหม่นะครับ ก็จะน้อยลงแต่น้อยลงไม่เยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูตัวเลขเฉลยอีกทีหนึ่งนะครับ ตอน 3 ทุ่มข่าวเวลาเดียวกันนะครับ เป็น CB Consumer Confidence นะครับ เป็นรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากนะครับหน่วยงาน CB Consumer นะครับ ครั้งก่อน 97.4 ครั้งนี้ 95.3 2 ตัวเลขนี้นะครับ ถ้าออกมาเทียบเท่ากับคาดการณ์ก็ไม่เป็นผลดีต่อสกุลเงินดอลลาร์นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้วิ่งแรงมาก เพราะว่าอย่าลืมครับว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ Non Farm Payroll มาดูวันพุธครับ ตอน 1 ทุ่ม 15 ก็คือจะเป็น ADP Non Farm นะครับ ตัวเลขครั้งก่อน 54K ตัวเลขครั้งนี้คาดการณ์ 53K หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานนอกภาคการเกษตรจาก ADP นะครับ เขาวิเคราะห์ว่าจะน้อยลงกว่าครั้งที่แล้วนะครับ ประมาณ 10,000 ตำแหน่งนะครับ จาก 54 คาดการณ์ว่า 53 ถ้าตัวเลขออกมาน้อยก็ไม่เป็นผลดีต่อสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ก็จะทำให้ราคาทองมีโอกาสขึ้นต่อได้ ทีนี้มาดูครับ ตอน 2 ทุ่ม 45 เป็นข่าว PMI ภาคการผลิต คาดการณ์ 52 ครั้งก่อน 52 อันนี้ก็เทียบเท่ากับครั้งที่แล้ว ตอน 3 ทุ่มนะครับ จะมี PMI ภาคการผลิตจาก ISM นะครับ ครั้งก่อน 48.7 ครั้งนี้ 49.1 ถ้าตัวเลขออกมาเท่ากับคาดการณ์หรือสูงกว่าคาดการณ์ก็จะเป็นผลดีต่อสกุลเงินดอลลาร์ แต่ก็วิ่งไม่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าจะวิ่งเนี่ยก็น่าจะไปวิ่งตั้งแต่ ADP Non-Farm และ ส่วนภาคการผลิตและภาคการบริการก็อาจจะวิ่งนะครับ สลับผันผวนเล็กน้อย ตอน 3 ทุ่มครึ่งนะครับ สินค้าคงคลังน้ำมันดิบก็ไม่มีผลอะไรมากนัก แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งวันพฤหัส 1 ข่าวนะครับ ตอน 1 ทุ่มครึ่งเป็น unemployment claim นะครับ ครั้งก่อน 218K ครั้งนี้ 229 หมายความว่าคนยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นแค่ตัวเลขการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ ถ้าตัวเลขออกมาตามคาดการณ์ก็จะไม่เป็นผลดีต่อสกุลเงินดอลลาร์ เพราะว่าคนยื่นสวัสดิการเยอะขึ้นนะครับ ก็จะเป็นผลบวกกับราคาทอง มาดูวันศุกร์ไฮไลท์ครับ สัปดาห์นี้สำคัญมากๆ การจ้างงานนอกภาคการเกษตร ครั้งก่อนตัวเลขออกมาแย่มากๆ 22K 22,000 ตำแหน่งนะครับ ครั้งนี้คาดการณ์ 51K ก็สูงกว่าครั้งที่แล้วก็ดีนะครับ ดีกว่าครั้งที่แล้วก็จะเป็นผลดีต่อสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ก็อาจจะทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะกดดันราคาทอง ผมว่าอาจจะเป็นระยะสั้นๆนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราต้องรอตลาดเฉลยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ห้ามประมาท แล้วก็ตอน 1 ทุ่มครึ่งครับ อัตราการว่างงาน 4.3% ครั้งก่อนก็ 4.3% ตัวเลขนี้ก็สำคัญนะครับ มันจะไปเกี่ยวข้องกันหมดเลย ตอน 1 ทุ่มครึ่งจะมีครับดัชนีรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงนะ ก็ออกมาที่เท่าเดิมครับ 0.3 กับ 0.3 รายได้ต่อชั่วโมงของการจ้างแรงงานในสหรัฐนะครับ ตอน 2 ทุ่ม 45 ดัชนีฝ่ายจัดซื้อ PMI นะครับ ครั้งก่อน 53.9 ครั้งนี้ก็คาดการณ์ออกมาที่ 53.9 แล้วก็ตอน 3 ทุ่ม PMI เหมือนกันนะครับ เป็นภาคการบริการจาก ISM ครั้งก่อนคาดการณ์ที่ 52 ครั้งนี้ก็คาดการณ์ที่ 52 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขข่าวเศรษฐกิจในรอบสัปดาห์นี้ และเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันแบบวันต่อวันนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่เทคนิคก่อนนะครับ เทคนิคเนี่ยใน Time Frame Day นะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นมาถึง 3796 แล้วนะครับ มีการเบรกจุดสูงสุดของรอบที่แล้วนะครับ ก็คือแท่งนี้ แท่งนี้ราคาสูงสุด 3791 ตอนนี้ 3797 ก็ได้มีการเบรกขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดู Time Frame 4 ชั่วโมง แล้วก็ขออนุญาตเปิดเส้นแนวรับแนวต้าน แล้วก็โซนสำคัญที่ได้มีการตีเอาไว้ด้วยนะครับ ตรงจุดนี้เป็นแนวต้านนะครับ 97 3791 แล้วก็ 3784 ดังนั้นตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นแนวรับนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวรับด่านแรกที่เขาได้มีการเบรกขึ้นมาใน time frame 4 ชั่วโมง และใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีโซนสำคัญสำคัญตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นโซน demand เดี๋ยวเราย่อไปดู time frame 1 ชั่วโมง เราจะเห็นรายละเอียดเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งตรงบริเวณนี้เราจะสังเกตว่าราคาเขาได้มีการลงมาแตะ แล้วก็ได้มีการเด้งขึ้นไป ถ้ามองกรอบนี้จะเป็น demand zone กรอบกว้างๆนะครับ ทีนี้พอกรอบมันกว้างเกินไปเนี่ยเราก็จะไปตีใน time frame 1 ชั่วโมง เพื่อให้มันคมมากขึ้นนะครับ และเดี๋ยวเราไปดู time frame 1 ชั่วโมงครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เรามองว่าเป็น demand zone ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงกรอบ 3770 แล้วก็ 3763 ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ถ้าเกิดราคาย่อลงมาก็มีโอกาสที่จะลงมาถึงตรงจุดนี้นะครับ และตรงจุดนี้ก็จะเป็นแนวรับสำคัญนะครับ 3791 3784 และยังมีตรงนี้อีกด้วยนะครับ ที่ผมมองว่ามีโอกาสที่เขาจะลงมาทดสอบได้ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะเป็นแนวรับ ดังนั้นผมก็จะตีเส้นตรงนี้เพิ่มเอาไว้อีกประมาณเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นตรงบริเวณเนื้อนะครับ ที่เขาได้มีการทำราคาปิดตรงนี้ แล้วก็ราคาเปิดตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะตีเส้นเอาไว้แบบนี้นะครับ ตรงบริเวณ 3778 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับอีกแนวหนึ่ง ดังนั้นวันนี้แผนการเทรดยังคงมองหน้า buy นะครับ และทุกครั้งที่มีข่าวสำคัญก็จะเป็นข่าวอย่างวันศุกร์ที่จะถึงนี้เป็น Non Farm Payroll ข่าวก็จะทำให้ราคาอาจจะวิ่งหน่องแนงครับ อาจจะวิ่งหน่องแนงในกรอบแคบๆ เพื่อรอตัวเลขเฉลยนะครับ ดังนั้นวันนี้แผนการเทรดของเราก็ยังคงมองหน้า buy แต่ถ้าเราจะ buy เราคงไม่ได้ buy ทันทีนะครับ เพราะว่าถ้า buy ทันทีเนี่ยถามว่าเทรนด์ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้น buy ทันทีได้เปรียบไหมได้เปรียบ แต่ว่าราคาเราไม่ค่อยได้เปรียบแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าจะรออาจจะใช้ระยะเวลาในการรอนิดนึง แต่ว่าถ้าเรารอให้เขาย่อลงมาถึงโซนแนวรับนะครับ หรือตรงบริเวณ demand zone เนี่ยจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่า แต่ถ้าเกิดใครที่จะขึ้นรถเลยอาจจะต้องใช้เก็บ TP แบบระยะสั้นๆนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปเทรดกันในสัปดาห์นี้นะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าบทวิเคราะห์นี้เป็นเพียงมุมมองของผู้วิเคราะห์ การเทรดนะครับมีความเสี่ยงนะครับ เราต้องใช้วิจารณญาณ แล้วก็ใช้บทวิเคราะห์นี้เป็นแนวทางในการเข้าออเดอร์เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ